ดีค่ะพวกพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ พวก Tukta สิเอา garage นะคะมาไว้อยู่บ้านเห็นบ่ค่ะรถเขามาส่งเนี่ยค่ะ ถึงบ้านแล้วกำลังเคลียร์พื้นที่ค่ะพ่อพี่น้องของอยู่บ้านได้หลายจนบ่มีหม่องสิเก็บ อันนี้ซื้อต่อเขาเจ้าเด้อค่ะเนี่ยค่ะ เขากำลังขนมาส่งอยู่ค่ะ เดี๋ยว Tukta สิให้เบิ่งนำเป็น garage เป็นที่เก็บของเนาะค่ะ เก็บของ ของสามีข่อยหลายๆบ่มีหม่องสิไว้ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta สิถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำว่าเอาไว้ไสเนาะค่ะ เนี่ยค่ะพ่อพี่น้องคล้ายๆบ้านน้อยคล้ายๆอันบ้านหลังหนึงนะคะเนี่ยค่ะ เอาซื้อมาไว้หม่องเก็บของ นี่นะคะ นี่ก็โอ้เอารถ อันนี้ก็คือรถ lift up นะคะ รถยกอู้ง่ายเห็นไหมคะ ไม่ต้องทุ่นแรง ไม่ต้องทุ่นแรงอะไรเยอะเลยนะคะ นี่วัยยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ เนี่ย นี่ lift up อู้โอ้เอาโน่นเอานี่ต้องเอาเบียวออกโอ้รถคันเล็กจะยกไหวเหรอ โอ้ดูทำงานคนเดียวเองนะคะเนี่ย Have to make sure it's on the wheel. เลื่อนมาแล้วนะคะ เลื่อนออกมาแล้ว โอเคอ้าน่ากลัวมาก เอาเอาเหมือนกับว่าบ้านนั้นตรงโน้นก็จะหลุด โอเค โอเคโอ้อ๋อ อันนี้ล้อเลื่อนไปเองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อเลื่อนเลื่อนขึ้นไปเองอู้ไม่ใช่ง่าย ๆ เลยนะคะ เนี่ยมาทำคนเดียวด้วย โอ้ถ้าบ้านเรางานอย่างนี้ต้องประมาณ3คน4คนขึ้นใช่ไหมคะเนี่ย แต่นี้ทำอยู่คนเดียวเองอ้อ
See, it's broken.
Don't say that he's scared. นี่นะคะ ค่อยๆเลื่อนเวียวขึ้นไป อันนี้รีโมทกดค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะคะ เมืองฝรั่งสู้ชีวิต กินข้าวหน่อยพร้อมแห้งแรงหน่อย โอ้ย สู่ข่อยน่ะกินข้าวหลายข่อยก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ได้พ่อพี่น้อง ดูวัยรุ่นทำอยู่คนเดียว
Christiana.
Where's Elisha? He should seeing this. ไปกับย้ายรถมาวางไว้นี่ย่านรถอัน <laughs> ย่านแล่นใส่อันนี้รถข่อย อันนี้เวียวล้อรถก็เลื่อนกลับมาแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่อันเดียว
It's on a gear.
ส่วนอันนี้ก็เอาลงมาแล้ว ใช้รีโมทกดเอานะคะ นี่นะคะ ใช้รีโมทกดตรงนี้เนี่ยมีรีโมทอยู่ที่มือแล้วก็นี่เลื่อนมา โอ้โห <laughs> ใช้รีโมทกดเอานะคะ ว้าว นี่ค่ะ เขาใช้รีโมทกดเอานะคะ ไม่ต้องขับเลย ปะดิโทผุนผุน ล้อเล็กๆใช้รีโมทกดเอานะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะรีโมทอยู่ตรงมือเขานี่ ก็กดเลยนะคะ โอ้โห ตอนแรก Tukta นึกว่าเขาจะขึ้นขับ ก็ไม่เคยเห็นเนาะครั้งแรกที่เห็นนะคะ เนี่ย ทำงานคนเดียวก็คือ โอ้โห วิวัฒนาการ คล้ายๆกับบ้านน้อยหลังนึงเลยนะคะ เนี่ย คล้ายๆกับบ้านส่วนตัวเลยนะคะ <laughs> ลูกข่อยบอกว่าห่วยคือจัง monster แถวว่าสัน <laughs> Yes a little monster right <laughs> ลูกชายข่อยว่า
It's embarrassing that you
ตรงไหนบ่มีคนขับนี่พอพี่น้องใส่รีโมทกดเอา โอ้ ใช้รีโมทกดสบายเลยนะคะ ดูจะเอาเข้าไปได้ไหม นี่เข้าไปแล้วไม่มีคนขับนะคะ เนี่ย ใช้รีโมทกด โอ้โอ้ ดูจะเข้าไปได้ไหม อันนี้คือรีโมทคอนโทรลทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยเราไม่ต้องขับ มีรีโมทกด เดี๋ยวก็จะเอาซีเมนต์นี้เอาไว้ใต้